เกาหลีในขวดนี้ด้วย มันทำให้ผิวพรรณเนี่ยเปล่งปลั่งแล้วก็กระจ่างใสขึ้น
ค่ะ
มันแบบเหมือนได้ของแถมมาครบครันเลย
เรา ต้องบอกคุณแม่บ้านเลยว่า
ค่ะ
อยู่บ้านเฉยๆอย่ายอมแพ้กับความไม่นั่นเดี๋ยวสามีมีชู้นะเราก็ซื้อวีวีนี่แหละไปนั่งทาน
ค่ะ
ไม่แพง 3 ขวด
ไปปิดแท็บ ไปปิดแท็บมาแน่
2,990 เองเมื่อก่อนพี่ซื้อขวดละ
ค่ะ นี่
2,000 กว่าบาทเนี่ย
ใช่
ใช่คุ้มมากคุ้มมาก3ขวด 2,990 เอาไปหารไปแชร์ก็ได้แต่วันนี้
เดี๋ยวให้น้องออนเขาทดลอง
ใช่
ทดลอง
ให้ดูนะ
หลายคนสงสัยว่าแม็กซ์มาเนี่ยมันทำปฏิกิริยากับไขมันได้จริงหรือเปล่าวันนี้ออนมีแก้วน้ำมาทดลองให้ดูแก้วน้ำเนี่ยเปรียบเสมือนร่างกายเรานะคะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวออนจะเทน้ำมันลงไปปุ๊บน้ำมันเนี่ยเปรียบเสมือนเวลาเรากินของมันของทอดเนี่ยมันจะไปเกาะอยู่ตามกล้ามเนื้อตามร่างกายเราแขนขาเกาะอยู่ไปทั่วเลยนะคะแต่วันนี้มาดูว่ามันทำปฏิกิริยากับวีวีได้จริงหรือเปล่าออนจะบีบวีวีลงไปในแก้วนะคะเห็นไหมคะวีวีเนี่ยมันไม่ถูกกับไขมันแล้วมันดึงไขมันลงมาก้นแก้วอ่ะคือมันเปรียบเหมือนร่างกายเราเวลาเราทาวีวีมันซึมเข้าไปในร่างกายปุ๊บเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่าฉีกเยอะสิน้องเอามาให้พี่ใช้ดีกว่า
นี่ <laughs> เสียดายใช่ไหมเนี่ยมันดึงออกมาจริงๆเนี่ยดูสิคะเนี่ย
อืม อืม
มันดึงไขมันลงมาเห่มือนกับร่างกายเรา
แต่ ใช ดึงออกมา แล้วขับออกมาทางเหงื่อทางรูขุมขนทางอุจจาระปัสสาวะขับออกมาจาก
อืม
แล้วสมมติว่าเราทาเสร็จทา
ร่างกายให้หมดเลย ค่ะ
พอร้อนเผาแล้วก็ไปวิ่งได้ไหม
อ่ะ วิ่งได
วิ่งแล้วค่อยมาล้างออก
้ออกกำลังกายไปด้วยยิ่งดีนะคะได้
มันจะได้ยิ่ง burn เร็วๆอ่ะ
รีบเลยเพราะฉะนั้นรีบโทรเลยค่ะบอกว่าการันตีเลยถ้าโทรมาในรายการบันเทิง108ได้ถูกที่สุดใน
ค่ะ
ถูกสุดมาก3 ขวด 2,990
ประเทศไทย ถูกที่สุดถูกที่สุด